วะ เอาหน่อยดิ ไม่ไปแล้วแต่
นายบอกว่าชอบเราไงวะ นั่นไงไปกับสาวอื่นวะ
แล้วยังพูดเลยนะ
พี่ปายพี่ปายพี่ปายหลับตาแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวพี่ปายเห็น
ช่วยเอากันจะมองหนีเลยตี
เอาไงนุกน้องเขารอคำตอบเนี่ย
ไปกูนอนเหมือนแกเปื่อ
อะไร
ไปมา
โอ้ย
ไป มึงทำมันเอาแอมหน่อยสิ
เอายังไงนุกน้องเขารอคำตอบเนี่ย
ไปด้วยกันนี่แหละปะ
เออ
วันนี้เราไฟดูดกันหลายรอบแล้วนะ ทำไมสิ ทำไมสิ คุณจะไปกับน้องเขาใช่ไหม
ไปด้วยกันนี่แหละปะพี่นุกปะ
ก็ไปด้วยกัน
โอเค งั้นผมไปกับน้องไข่มุกก็ได้
ไป
ปะ
ขึ้นรถกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พวงมาลัยรถไปไหนวะ
แต่มุกนั่งตรงนี้เลยค่ะ
เอาแบมขึ้นรถก่อน ว่าจะไปเปิดประตูให้